คิดว่าวันนี้จะขายได้กี่โลครับ
ระดับแม่ค้ามือทองแบบนี้ 50 โลไปเลยจ้า
โอ้ยไม่เห็นเป็นอย่างที่คิดไว้เลย
นั่นสิ โอ้ยคนหายไปไหนหมดคะคุณ
นั่งมาทั้งวันยืนมาทั้งวันแล้วเนี่ยได้แค่2 โลเองอะแล้วค่าเช่าที่เนี่ยไม่รู้จะหาเงินจากไหนไปให้เขาอะ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย
เออ รถไงเรายังมีรถอยู่นี่ เอารถไปจำนำเล่นได้ที่ car4cash เขาเอาแต่เล่มไป รถเรายังมีใช้เหมือนเดิม ลองไปปรึกษาดูสิ
งั้นจะรออะไรอยู่ล่ะไปเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหน
ก็ไปที่สาขาไงเดี๋ยวไม่ทัน
ไม่ต้องนี่ KrungsriAuto ไม่ต้องไปที่สาขา เรียกเขามาทำสัญญาที่ร้าน ไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องปิดร้านด้วย
โอ้ย
ดีนะ
บริการยืนหนึ่งขนาดนี้งั้นแกก็ยืนต่อไปก่อนนะเดี๋ยวฉันขอไปทักเขาก่อน
อ่า ฮะ เอาเอาเอา
รอรู้เลยไปแล้ว
เอา พอได้ทางออกก็ทิ้งกันเฉย